วันนี้เองครับท่านผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินพร้อมคณะนะครับมาติดตามภารกิจในด้านต่างๆที่จังหวัดพิษณุโลกไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของน้ำประปา
ค่ะ
มีการวางรากฐานของเรื่องน้ำประปาในอนาคตให้มีการเร่งศึกษาทำเขื่อนก่อสร้างทดน้ำ
อืม ค่ะ
ท้ายเมืองนะฮะเพื่อการแก้ไขปัญหาและมีภารกิจต่อที่อำเภอบางระกำและอำเภอพรหมพิรามในตอนนี้เองครับผู้สื่อข่าวเราอยู่ในพื้นที่ครับคุณวิพัฒน์อัธพุทธครับกำลังรายงานสถานการณ์ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีครับเชิญครับ
ครับคุณมีนและคุณศิวพรครับและที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือทุ่งสารอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็เป็นสถานที่ที่นายกเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะก่อนที่จะมาที่นี่ครับท่านก็ได้ไปติดตามการแก้ไขปัญหาน้ำประปาขุนแดงในเขตเทศบาลนครพิษณุโลกแล้วก็ไปดูการเพิ่มศักยภาพของบางระกำโมเดลนะครับที่ บึงตะเครงครับแล้วก็มาติดตามที่นี่ซึ่งเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากนะครับแล้วก็มีการแจกสิ่งของนะฮะให้กับผู้ที่รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยกันด้วยเราไปติดตามภารกิจของท่านตลอดทั้งวันในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกกันครับ วันนี้ครับนายเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับเดินทางลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกโดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมร่วมคณะนะครับเมื่อเดินทางมาถึงนายกรัฐมนตรีครับไปสักการะพระพุทธชินราชณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจากนั้นครับไปตรวจเยี่ยมฝ่ายผลิตกองการประปาเทศบาลนครพิษณุโลกตำบลหัวรออำเภอเมืองครับมีนางเปรมฤดีชามโพนศครับนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกให้ข้อมูลโดยสรุปครับว่าปัญหาน้ำประปาขุนแดงจนได้รับการร้องเรียนเกิดจากระบบเส้นท่อเมนประปาแบบใยหินที่ฝังใต้ดินใช้งานมานานกว่า 80 ปีทำให้ท่อแตกชำรุดมีน้ำรั่วซึมใต้ดินครับเกิดการสูญเสียน้ำประปาปีละ 52% ประกอบกับการขยายของเมืองที่เติบโตอย่างรวดเร็วครับมีการให้บริการน้ำประปานอกเขตบริการและอบต.ข้างเคียงขอให้บริการประปาร่วมด้วยซึ่งโดยปกติจะต้องพักน้ำดิบและใส่คลอรีนเป็นเวลา 4 ชั่วโมงแต่ไม่สามารถรอได้ต้องให้บริการประชาชนในสภาพที่ขุ่นแดงโดยเฉพาะในช่วงของฤดูฝนครับที่ผ่านมาเทศบาลนครพิษณุโลกได้ให้นักวิชาการเข้ามาสำรวจและวางแผนการแก้ไขควบคู่กับการเสนอของงบประมาณเพื่อปรับปรุงระบบเส้นท่อเมนผลิตน้ำประปาใน 4 โซน และขอขยายพื้นที่การผลิตประปาจากจุดเดียวที่ตำบลหัวรอเพิ่มอีก 2 จุดนะครับขณะที่นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเสนอให้มีการก่อสร้างเขื่อนทดน้ำท้ายเมืองลำน้ำน่านเนื่องจากในช่วงของฤดูแล้งระดับน้ำในเขตอำเภอเมืองสถานีวัดน้ำ N5A มีระดับต่ำไม่มีอาคารยกระดับน้ำด้านท้ายเมืองในการควบคุมระดับน้ำที่ไหลผ่านตัวเมืองพิษณุโลก ส่งผลกระทบครับกับกิจกรรมการส่งน้ำพื้นที่เกษตรกรในเขตชลประทาน การใช้น้ำการประปา การเลี้ยงปลากระชัง กิจกรรมแพต่างๆ โดยขณะนี้กรมชลประทานได้ทำการศึกษาออกแบบแล้วครับ คาดว่าจะลงมือก่อสร้างได้ในปี 2569 ซึ่งสามารถกักเก็บน้ำดิบได้ประมาณ 35 ล้านลูกบาศก์เมตร ล่าสุดครับนายกรัฐมนตรีสั่งการให้กรมชลประทานเร่งมือศึกษาให้แล้วเสร็จ และให้เริ่มก่อสร้างได้ภายในปีหน้า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับชาวจังหวัดพิษณุโลกครับ จากนั้นนะครับนายกรัฐมนตรีเดินทางต่อไปยังบึงตะเคงอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก เพื่อติดตามการบริหารจัดการน้ำและเพิ่มศักยภาพโครงการบางระกำโมเดลท่ามกลางประชาชนที่มารอต้อนรับกว่า 1,000 คน โดยนายกรัฐมนตรีครับติดตามสถานการณ์น้ำลุ่มน้ำสำคัญ 7 ลุ่มน้ำข้อมูลล่าสุดครับเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็พบว่าส่วนใหญ่ระดับน้ำลดลงต่ำกว่าตลิ่ง ยังคงเหลือแม่น้ำสายหลักแม่น้ำยมในอำเภอบางระกำยังเพิ่มขึ้นครับระดับน้ำอยู่ที่ 8.27 เมตร สูงกว่าตลิ่ง 1.87 เมตร ส่วนแม่น้ำยมสายเก่าอำเภอพรหมพิราม ระดับน้ำเพิ่มขึ้นต้องเฝ้าระวัง ส่วนการเพิ่มศักยภาพโครงการบางระกำโมเดล พื้นที่ต้นแบบในการบริหารจัดการน้ำโมเดลนี้มีจุดเริ่มต้นจากอุทกภัยปี 2554 ครับให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย รูปแบบการป้องกันอย่างยั่งยืนครับ โดยกรมชลประทานดำเนินการพัฒนาบึงขนาดใหญ่ในพื้นที่แม่น้ำยมฝั่งขวาของอำเภอบางระกำพัฒนาแก้มลิงบึงตะเคงบึงขี้แร้งบึงระมานสามารถเก็บกักน้ำได้ 30.74 ล้านลูกบาศก์เมตรและดำเนินการแล้วเสร็จครับในปี 2558 ปัจจุบันกักเก็บน้ำได้รวม 17.76 ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนการพัฒนาบึงตะเคงแห่งนี้ครับซึ่งเป็นแก้มลิง1 ใน 3 ของบึงสาธารณะตามโครงการบางระกำโมเดลความจุเก็บกักที่ 13.54 ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันครับมีน้ำ 60.48% ทางเทศบาลตำบลบางระกำเมืองใหม่กำลังมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่งครับโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีลงเรือของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบริเวณชุมชนปากคลองตลาดริมแม่น้ำยมฝั่งขวาอำเภอบางระกำเพื่อมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ภายในชุมชนพร้อมพูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณประชาชนครับที่เสียสละเพราะพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่รับน้ำส่วนในช่วงบ่ายครับนายกรัฐมนตรีเดินทางมาที่อบต.หอกรองนะครับอำเภอพรหมพิรามโดยเดินทางพบปะพูดคุยกับประชาชนพร้อมรับฟังการนำเสนอปัญหาพื้นที่ลุ่มต่ำทุ่งสารที่อยู่ในเขตโครงการส่งน้ำบำรุงรักษานเรศวรมีพื้นที่โครงการรวมนะครับ 95,000 ไร่เป็นพื้นที่รับน้ำจังหวัดอุตรดิตถ์ที่มักเกิดปัญหาน้ำท่วมประจำทุกปีโดยเฉพาะในช่วงของฤดูน้ำหลากที่แม่น้ำแควน้อยและแม่น้ำน่านมีระดับสูงขึ้นพื้นที่การเกษตรประสบปัญหาอุทกภัยจากน้ำท่วมขังเป็นระยะเวลานานแนวทางการพัฒนาจึงแบ่งเป็นระยะสั้นและระยะกลางเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำพื้นที่ลุ่มต่ำทุ่งสารซึ่งหากแล้วเสร็จครับจะเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นระบบเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำในเขตโครงการส่งน้ำนเรศวร พื้นที่การเกษตรครับ 52,000 ไร่นะฮะเพิ่มแหล่งน้ำกักเก็บน้ำเพิ่มขึ้นประมาณ 10 ล้านลูกบาศก์เมตร ป้องกันภัยแล้งและอุทกภัยอย่างยั่งยืน โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้มอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยชาวพรหมพิรามจำนวน 161 ชุด นายกรัฐมนตรีครับก็กล่าวว่าจากการลงพื้นที่เห็นถึงปัญหาที่สะสมมานาน การบริหารจัดการน้ำยังไม่ดีพอ หน้าที่ของรัฐบาลครับคือไม่ให้น้ำท่วมหรือน้ำแล้ง และยังเตรียมทำโครงการน้ำใต้ดิน เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง จะทำนำร่องนะครับในพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทครับ
เรื่องคลองส่งน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยก็ยังไม่ดีพอเดี๋ยวก็ต้องไปดูต่อนะครับที่นี่จุดนี้มาก็มาดูเรื่องน้ำท่วมอีกเหมือนกันนะครับ ฤดูน้ำก็ท่วมฤดูร้อนก็แล้งนะครับหน้าที่เราคือต้องไม่ท่วมไม่แล้งนะครับเมื่อกี้ก็เลยมีการพูดคุยกันไปหลายเรื่อง เมื่อกี้เจอกรมวิชาการเกษตรด้วยก็เลยไต่ถามไปด้วยว่าเรื่องของการให้องค์ความรู้กับเกษตรกรเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความเป็นกรดเป็นด่าง หรือว่าการทดสอบ ปุ๋ยในดินเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนอย่างไรเพราะจะเป็น จุดเริ่มต้นในการที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องทำให้พืชผลิตผลทางด้านการเกษตรที่สูงมากขึ้นเห็นถึงปัญหาว่ามันสะสมมานานนะครับแต่ก็จะช่วยบรรเทาสำหรับพื้นที่ที่มีการท่วม นะครับแต่เราต้องคิดระยะกลางและระยะยาวด้วยว่าปีหน้าจะทำยังไงหรืออีก3 ปีจะทำยังไงบ้าง นะครับก็คงต้องมีโครงการออกไปอีกพอสมควรเหมือนกันตรงนี้ทฤษฎีธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยเป็นทฤษฎีที่หลายภาคส่วนมีความเห็นด้วยแต่ว่า เราก็ต้องการให้ พื้นที่ที่มีความต้องการธนาคารใต้ดินเนี่ย buy in ด้วยหมายความว่าต้องให้เขาเห็นด้วยถึงจะทำได้นะครับเมื่อกี้ก็มีการคุยกันระหว่างทางทหารกลางวันกับทาง ท่านอนุชากับทางท่านกิติรัตน์ประธานที่ปรึกษาผมเนี่ยเราจะลองเป็นนำร่องไปก่อน
และก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับนะครับได้มีการให้สัมภาษณ์กับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับกล่าวถึงความห่วงใยคนไทยในอิสราเอลได้รับแจ้งจากสถานทูตไทยประจำอิสราเอลนะครับได้รับคนไทยออกมาอีกและก็ยังน่ากังวลใจคือคนไทยที่แสดงความประสงค์เดินทางกลับแต่ถึงเวลาไม่เดินทางมาครับส่วนคนไทยที่แจ้งความประสงค์เดินทางกลับแต่ออกพื้นที่ไม่ได้ซึ่งขณะนี้ครับทางรัฐบาลเนี่ยกำลังช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับ
ก็เมื่อกี้ได้รับแจ้งจากทาง ทูตไทยประจำอิสราเอลมานะครับว่าเครื่องบินอีกลำนึงก็ออกมาแล้ว นะครับก็ถือเป็นเรื่องดีแต่เรื่องที่มันยัง น่ากังวลใจอยู่ก็คือว่า มีชาวไทยบางคนที่มีชื่ออยู่ในผู้ที่จะเดินทางกลับเนี่ย ไม่ปรากฏตัว ติดต่อไม่ได้ มีอีก2-3 คนที่แสดงเจตจำนงเปลี่ยนใจคือไม่กลับ และอีกอันหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่ามีบางคนที่แสดงเจตจำนงแต่แจ้งมาว่าออกจากพื้นที่ไม่ได้ เพราะมีการถล่มจรวดอย่างต่อเนื่อง นะครับ ตรงนี้เราเองเราก็ยังมีความกังวลอยู่ เพราะฉะนั้นแสดงว่าความรุนแรงของสงครามนี้ ไม่ได้ลดน้อยลงไป แต่อย่างไรก็ตามที่รัฐบาลเราอยากทำเต็มที่ครับที่จะจัดเครื่องบินให้เยอะที่สุดนะครับ มาไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าก็พยายามลำเลียงออกมา แล้วท่านเองท่านทูตเองก็บอกว่าทาง ทหารอิสราเอลก็ช่วยเต็มที่ที่จะลำเลียงคนออกมาจากจุดสุ่มเสี่ยง
ครับและนี่คือภารกิจนะครับตลอดทั้งวันของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับโดยตลอดทั้งวันที่ท่านเดินทางไปนะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนมารอต้อนรับถึงแม้บางจุดนั้นจะมีอุปสรรคในเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างมีทั้งฝนตกและแดดออกแต่นั่นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการต้อนรับนะครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยก็อยากจะเข้ามาพูดคุยอยากให้ท่านนายกครับได้มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างตรงจุดนั่นเองครับช่วงนี้กลับไปยังสถานีครับ